โรงเรียนบ้านหนองยาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ตอนที่หนึ่ง การดำเนินงานตามภารกิจ สี่ งานหลักของสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการโรงเรียนมีการวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ครอบคลุมทั้งหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และลงมือปฏิบัติจริง มีการบูรณาการการเรียนรู้และสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนโรงเรียนมีการพัฒนาระบบการวัดประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่หลากหลาย ควบคุม และรายงานผลการเรียนต่อนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ จัดทำแผนปฏิบัติการ โครงการ จัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนทั้งระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามหลักสูตร มีผลการทดสอบระดับชาติ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยมีมุมหนังสือในห้องเรียน มีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องพระพุทธศาสนา ห้องคอมพิวเตอร์ ครูนักเรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการนิเทศภายในสถานศึกษาที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาอื่น และองค์กรอื่นๆอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ คณะครู บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ศึกษาวิเคราะห์ภารกิจของสถานศึกษา ทิศทางการพัฒนาคุณภาพ นโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพ โดยดำเนินการจัดตั้งงบประมาณจากที่ได้รับจัดสรร และการระดมทรัพยากรจากชุมชน ที่เป็นรายได้สถานศึกษา ลงสู่แผนงบประมาณ แผนปฏิบัติการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาแล้ว ดำเนินการพัฒนาตามแผน โครงการ และรายงานผลการปฏิบัติงาน ด้านการรับและจ่ายเงิน ได้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายทางการเงินและบัญชี การพัสดุอย่างต่อเนื่องถูกต้อง ได้รายงานข้อมูลการบริหารงานงบประมาณตามกำหนดเป็นประจำ มีการตรวจสอบงบประมาณและการดำเนินงาน ทำให้การบริหารงานงบประมาณเกิดความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกมิติ นำมาใช้เป็นข้อมูลในการจัดการเรียน และการพัฒนาการมอบหมายงานต่างๆ โดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน ตามความสามารถและความเหมาะสม ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพ สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือน โดยใช้มาตรฐานเดียวกัน บนพื้นฐานความเสมอภาคและความเป็นธรรม จัดทำทะเบียนคุมวันลา และรายงานผลผู้บังคับบัญชาทุกปี และบริหารงานทุกงานแบบมีส่วนร่วม ครูรักษาจรรยาบรรณ มีความรับผิดชอบ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ร่วมมือร่วมใจ ส่งผลให้การดำเนินงานและการพัฒนาสำเร็จอย่างมีคุณภาพทุกคนมีความสุขและปลอดภัย สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี และได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน ด้านอาคารสถานที่มีความปลอดภัย แข็งแรง จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการรับส่งข้อมูลสารสนเทศ และเก็บข้อมูลเป็นระบบสามารถสืบค้นได้ มีการวางแผนงานกิจการนักเรียน โดยจัดบุคคลที่รับผิดชอบในแต่ละกิจกรรม ควบคุมดูแลปฏิบัติงาน มีการศึกษาความต้องการความจำเป็นในการเผยแพร่ และรับข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณชน ให้บริการด้านข้อมูลข่าวสาร การควบคุมภายในหน่วยงาน มีคำสั่งแต่งตั้งการมอบหมายงานที่ชัดเจน มีการประชุมสร้างความเข้าใจแก่บุคลากรในองค์กร บุคลากรมีการปฏิบัติการตามนโยบาย เงื่อนไข ข้อตกลง ระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานอย่างถูกต้องและครบถ้วน ตอนที่สอง การดำเนินงานตามนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง หนึ่ง นโยบายและจุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ สี่ การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ห้า การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา หก ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แปด การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง เป้าหมายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย ภายใต้ร้อยเอ็ดทูพลัสโมเดล โรงเรียนบ้านหนองยาง มีหลักการบริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการ และการทำงานที่มีคุณภาพ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่กำหนด อีกทั้งยังมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากร ให้มีประสิทธิภาพ และพร้อมที่จะบริการให้แก่ผู้รับบริการอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านหนองยาง พร้อมที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การบริการและการจัดการศึกษา มีคุณภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการต่อไป